ไม่น้อง ไอ้ใบแบบนี้ก็เพิ่งเคยทำอ่ะเนาะ เอามาสาธยายให้ดู ก็รูปแบบมันก็เดียวกันแบบเดียวกันนั่นแหละ แต่มันจะเพิ่ม ตัวนี้เข้ามา ตัวปีกเนี่ยใหญ่ แล้วก็มันจะมันไม่ได้เปิด เลยมาเลยทีเดียว มันมีภาคของมันอีกนะ การแบ่งช่องก็ยาก มันมายากอันนี้แหละนี่เข้ามาปุ๊บก็ต้อง ทำหลังเต่าขึ้นหลังเต่าสโลปอีก แล้วมาหักนี่อีก นี่นะก็ ด้วยความเข้าใจของช่างก็ได้ประมาณนี้แหละ มันจะตรงๆเลยเนี่ย ไม่รู้มันจะเร็วขนาดไหนด้ โล7โล8แต่พวกนี้สบายสบาย พวกนี้ทำทีเดียวตัดทีเดียวยาวๆเลย จบ นี่แหละอันนี้ก็หมุนประสิทธิภาพก็ดี นี่ ว่าตัวนี้ก็ทำเยอะแล้วนะ ช่างก็เลย ลองทำแบบนี้ดู เนี่ยมันมาเสียเวลาไอ้พวกนี้เลย ใส่นี่ตลอดเด้ อันนี้ก็มีผลกับปอดเหมือนกันเด้ ทำให้หอบ เพราะมันจะไปปิดตา ถุงลมนะ ไอ้พวกฝุ่น ใส่ตลอด ทำได้อยู่แต่ว่าต้อง safe นะ อันนี้เราเสียเวลาไปเนาะ ให้มันหมุนมันก็จะหมุนอยู่ ช่างก็มองพอจะมองออก นี่ไม่เคยได้ใช้สิวก็ได้ใช้สิว ว่าเดี๋ยวมันจะเตลิด มันก็จะแบ่งพักตรงนี้ ต่างหากเลย อันนี้ก็ต่างหาก พักนี้ก็ต่างหาก แบ่งส่วนกัน เราก็ดูเข้ามาแหละ ช่างก็ดูคลิปของต่างประเทศแหละแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็คือ เราต้องออกแบบ เองอยู่ดีนะ ให้มันตรงความเข้าใจของเรา จะให้มันเหมือนเขาเลยไม่ใช่เด้ แต่ว่าสเก็ตภาพ จากวิดีโอจากภาพถ่าย ก็วัด เอาพวกนี้วัด สัดส่วนถูกต้อง แต่ว่าพวกสูตรพวกอะไรนี่ มองดูอีกรอบหนึ่ง มองดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามันจะหมุนไหมประมาณไหนแค่นั้นแหละ สเก็ตภาพมาจาก คลิปเขานะ อันนี้มันจะมี ไอหัวจรวดครอบตรงนี้อีกรอบหนึ่ง หัวจรวดไอตรงนี้แหละมันก็จะถ่ายทอดกำลัง ลมนะ มาเข้านี้ มาเข้าอุ้มลมตัวนี้ อันนั้นก็ใหญ่ๆหน่อย อันนี้ก็เปิด จะเปิดมากหน่อยตรงนี้ เปิดให้ลมออก ตรงนี้จะเปิดมาก ลมจะออกตรงนี้ หมุนไปอยู่ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเปิดลมออกตรงนี้ เหมือนไหม ผมก็ว่า เลียนแบบคนนี้ผมก็ว่าผมที่หนึ่งเหมือนกันแหละผม <laughs> มองเห็นอยู่แต่ว่า เราไม่สามารถจะทำได้เหมือนเขานะ สุดท้ายมันก็จะเป็นจินตนาการในหัวเรา อีกที่หนึ่งเหมือนเดิม ไม่มีคอมพิวเตอร์นะไม่ได้เขียนแบบ จากหัวนะไม่ได้เขียนแบบจากคอมพิวเตอร์นะก็วัดแล้ววัดอีก ทาบแล้วทาบอีกสเก็ต สูตรนี้ปรับมาแล้วมาทำเรามาทำปุ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แก้ต่อ ทุกขั้นตอนที่ทำไปก็คือเผื่อไว้เรียบร้อย เผื่อไว้หมด ถึงขั้นนี้ต้องหยุด บ่อยๆนะถ้าทำทีแรกพวกนี้ก็เหมือนกัน ช่างทำทีแรกช่างก็หยุดบ่อยๆหยุดแล้วก็มอง เฮ้ยมันถึงไหนแล้ววะเนี่ย ถ้าเราใส่ทีเดียวปืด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 มันจะเสียนะ แต่วันพวกนี้มันไม่เป็นไร สบายสบายหลับตาทำก็ได้นะ <laughs> เพื่อ แล้วระวังแค่ปอดก็พอใส่พวกนี้ ช่างก็แต่ก่อนก็ safe บ้างไม่ safe บ้าง ถ้าลมแจ้งๆนี่ก็จะสาวเลยนะมันก็เลย ทำให้ป่วย ป่วยก็ไม่ใช่ว่าไม่หายหายอยู่แต่ว่าเราต้อง save ตัวเราให้มากขึ้น แบบนี้ก็ประสิทธิภาพดี ช่างจะลองประสิทธิภาพตัวนี้ ก็มันไม่แตกต่างกันพี่น้อง ไม่แตกต่างกัน ตัวนี้6ช่องตัวนี้แบ่ง7ช่องไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ช่างสเก็ตออกมามันคือ7ช่อง มันมาเพิ่มปีกตรงนี้แล้วก็มาใส่หมวกครอบก้าน มันก็เลยเป็นอย่างนี้ แล้วก็มันจะไม่เปิดยาวรวดเดียวเลย ตัวนี้มันจะตรงไปเลย สงสัยมันอยากให้มันเร็วนะเพราะว่าตัวนี้มันช่วยออกตัวแล้ว ตัวนี้มันเลยไม่เหมือนพวกนี้ พวกนี้มันจะตรงเฉีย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 งออกมา พอเรามองอย่างนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ตัวนี้จะเปิดมาก มาดูเดี๋ยวจะมาบอกสูตรล็อก ให้ทำหมุนก่อน มันนิ่งอ่ะถึงจะ ไอ้หมุนมันหมุนแน่แหละแต่ว่าไม่รู้มันจะนิ่งหรือเปล่านะเพราะว่าปีกมันไปอยู่ไกลจาก ตัวนี้หน่อยแต่ว่าทำใส่ไดนาโมดิไดนาโมมันมีเหล็กจาน ทำให้เกิดความสมดุลแบบไม่สายนะ คงไม่เป็นไรมั้งช่างว่า แค่นี้เด้อ